เกิดอะไรขึ้นกับบอสโจยมนิล รู้ตัวแล้วมิจฉาชีพโทรมาท้าทาย เอฟ ซี ชาวเน็ตทักน่าจะเป็นคนที่อยู่หน้าเวทีวะซ่าน เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง เมื่อบอสโจค่ะ เพิ่นโพสต์ลงเฟซบุ๊กค่ะพี่น้อง เพิ่นโพสต์บอกว่า รู้ตัวแล้วมิจฉาชีพปลอมเฟซผม ทักหายืมตังคนอื่น โทรมาท้าทายด้วยว่าสันค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นนอผู้ใดนอสมาไปปลอมเฟซนะคะ ปลอมเฟซใครไม่ปลอม ไปปลอมเฟซพ่อโจบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน ปลอมเฟซเล่าบ่พ่อพี่น้อง ยังโทรมาหาแล้วอีก มายืมเงินแล้วพร้อม มื้อนี้ค่ะ มีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง พี่น้องลองฟังเสียงเบิ่งหลายคนเพิ่นฟังเสียงแล้วนะคะ เพิ่นก็บอกว่า เอ๊ะแม่นอันคนที่ไปหาขอเงินอยู่หน้าเวทีบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอ่ะพี่น้องมาฟังคลิปพร้อมกันค่ะ ก่อนมาฟังคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง
เป็นหยังก็มาเป็นหยังก็มาปลอมเฟซผมเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้แซวเล่นซื่อๆอ้ายอ้ายแซวเล่นบ้านข่อยอยู่รอพุทธสงฆ์พยัคฆ์นี่
แซวเล่นไปจั่งใดมันบ่แม่นนั่นเอาเฟซข่อยเด้มันบ่เป็นบ่แม่นแซวเล่นเด้ทักไปหาผู้อื่นแบบใดคือเอาปลอมเฟซผมจังซี่
ข่อยบ่ได้เฮ็ดดอกข่อยเฮ็ดบ่เป็น
บ่เฮ็ดไปเป็นนี่นี่เฟซโจยมนินทร์นี่
บ่ก็มันเฮ็ดบ่ก็มันเฮ็ดเป็น
บัดนี้คือเฮ็ดจังซี่บัดนี้เอาคือ
บ่หมู่แอดหมู่มันแอดหมู่มันแอดให้
เป็นหยังคือเอาเฟซข่อยแล้วโทรไปหายืมเงินผู้นั้นผู้นี้คือเป็นหยังคือเฮ็ดจังซั่น
อันน้องขอจักห้าร้อยได้บ่อ้าย
มีฮอดกระซิบมีฮอดกระซิบห้าร้อยห้าร้อยเป็นมันเป็นจั่งใดก็ชีวิตมันเป็นจั่งใด
ชีวิตการเก็บกระป๋องเบียร์ขายอ้าย
บ่แล้วเป็นหยังคือปลอมเฟซแล้วไปทักขอเงินผู้นั้นผู้นี้แล้วคือปลอมเฟซข่อยหาเจ้าว่าเฮ็ดถูกบ่มันส่ำมิจฉาชีพบ่เด้บัดนี้อย่าไปเฮ็ดจั่งซี้ห้ามเฮ็ดเด็ดขาด
หมู่มันเฮ็ดให้
บ่บ่แม่นดอกหมู่เฮ็ดบ่ให้บ่เฮ็ดให้มันบ่แม่นดอกมันบ่สิมาเฮ็ดเฮ็ดให้มันแม่นแนวม่วนนี่นี่มันมิจฉาชีพเด้เฮ็ดแบบนี้เจ้าสิหมู่เจ้าสิไปนอนในคุกบ่หรือจั่งใดแบบใด
อ้ายอ้ายผู้อันนี้จะห้าร้อยบ่อ้ายขอแน่บ่แม่นมิจฉาชีพหรอกอ้ายคนธรรมดาน่ะล่ะ
นี่ล่ะมิจฉาชีพคักแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนุ่มโจยมนินทร์เนี่ยเนี่ยหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาเนี่ยแล้วก็ทักไปหาผู้ใดเนี่ยบอกให้ข่อยฟังดูเนี่ยทักไปหาผู้อื่นเนี่ย ทักไปหาผู้ใดเนี่ย
เดี๋ยว อ้ายเดี๋ยวสิบอกหมู่มันลบออกให้ดอกมันบ่ได้ทักไปหาไผดอก
บ่อย่าว่าบ่ทักไปหาผู้ใดเขาทักมาหาข่อย
เดี๋ยว
อ่าเจ้าว่าจักคนเขาทักมาหาข่อยอ่ะ
อันอ้าย
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องได้ฟังแล้วแม่นบ่ค่ะ ว่าเสียงคุ้นแฮงว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชาวเน็ตเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเสียงคุ้นแฮงพี่น้องมาฟังเบิ่งคอมเมนต์หลังจากที่บอสโจโพสต์ลงเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี กับชาวเน็ตเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นบอกว่าข่อยว่ายายอันนี้บ่ได้หนังสือบอสโจบอกดีๆยังมีหน้ามึนเนาะยายเจ้างืดงืดว่าซั่นเสียงยายที่ไปขอเงินลูกสาวชัดเจนเลยผมว่าผมจำแม่นวันนั้นที่แกมาเสียงนี้เลยผมยืนอยู่หน้าเวทีพอดีว่าซั่นค่ะพี่น้องประมาณว่าพี่น้องเคยเห็นคลิปบ่ที่มีอันคุณแม่ผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วมายืนอยู่หน้าเวทีแล้วมายืนขอเงินแหมค่ะขอเงินนำน้องอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีนั่นแหมเนาะแต่ว่าเสียงเพิ่นก็คล้ายอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะมาฟังคอมเมนต์ต่อไปค่ะเพิ่นบอกว่าเสียงยายคนที่มาขอเงินนั่นละว่าซั่นเพิ่นว่าคำก็ห้าร้อยสองคำก็ขอเงินในชีวิตเราคือสิบ่มีทำมาหากินดอกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็บอกว่าแม่นอีหลีเสียงเรานั่นละแม่นคักว่าซั่นค่ะเสียงยายที่ไปขอเงินน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีตอนที่ไปทัวร์กรุงเทพใช่เลยค่ะจำเสียงได้ว่าซั่นผู้ใดก็บอกว่าแม่นๆจำเสียงนี้ได้เนาะค่ะเนาะคำเว้าจุดๆๆคักแน่เนาะเงินค่าบัตรมีเขาไปเบิ่งหมอลำไปขอเงินหน้าเวทีเป็นค่ารถพะนะโอ้ยแจ้งจับได้เลยเด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าอย่าปล่อยไว้นานบอสเป็นภัยต่อคนอื่นว่าซั่นเสียงยายคนที่ไปขอเงินนำหน้าหมอลำนั่นบ่เพิ่นว่าผู้ใดก็ว่าพี่น้องคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าของ่ายมากเลยนะเงินห้าร้อยเนี่ยไม่รู้จักทำมาหากินหรือไงยายว่าซั่นเสียงยายนั้นเว้าขึ้นขอแต่เงินเสียงยายที่ขอเงินอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีแน่นอนค่ะบอสโจนะคะเนาะคอมเมนต์หลายเสียงหลายสายค่ะพี่น้องบอกว่าประมาณเป็นคนคนเดียวกันค่ะกับคนที่ขอเงินน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีล่ะค่ะพี่น้องที่เอา เฟซบุ๊ก บอสโจนะคะไปปลอมเฟซเป็นเฟซปลอมค่ะพี่น้องแล้วก็เลยโพสต์ว่ารู้ตัวแล้วมิจฉาชีพปลอมเฟซผมทักหายืมเงินคนอื่นไปทั่วว่าซั่นแต่ว่าบอสโจเราก็บ่ได้ระบุดอกค่ะว่าเป็นไผแล้วมีแต่บอกว่าเราฮู้ตัวแล้วเด้อคันเจ้าเฮ็ดนั่นเจ้าก็รีบลบออกอย่าหาไปทักยืมเงินคนนั้นคนนี้มันสิเสียข่อยประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ไปกินข้าวฟรีบ้านใหม่เลยครับคนแบบนี้ว่าซั่นเขาว่าเนาะ ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าคนแบบนี้เขาเอิ้นว่าคนบ่พอปัวว่าซั่น เสียงยายคนที่ไปหาขอเงินหมอรำตัวนี่จัดการเลยขั้นเด็ดขาดเลย จับมันบ่สำนึกดอกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อย่างนี้ก็ได้เหรอจัดหนักไปเลย ขอดูหน้าหน่อย มิจฉาชีพชัดๆว่าซั่นมิจฉาชีพบ่พี่น้องเพิ่นว่า จัดการเลยค่ะบอส เสียงคือยายขอทานคนนั้นเลย เสี่ยนนท์พะนะป้าดเสี่ยนนท์จัดไปว่าซั่นคนเดียวกันที่ขอเงินน้องอุ๋งอิ๋ง และหมอลำอีกหลายคน จัดการเลยครับ อย่าปล่อยไว้ทำให้เป็นตัวอย่างเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าคือมึนแท้แบบนี้ตำรวจจับบ่โดนดอกเดี๋ยวก็ปล่อยออกออกมาเพราะว่าเขารำคาญว่าซั่นค่ะพี่น้องยายขอเงินต้องจัดการเลยค่ะมึนสุดๆว่าซั่นเจ้าเสี่ยนนท์ติ เสี่ยมาแต่ไสอีกข่อยละเงิดว่าซั่นพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาฟังเบิ่งจากที่เราเว้าทุกคนก็เงิดเล่าว่าอุ้ยเราคือมึนคักมึนแน่แท้ว่าซั่นแบบนี้ต้องเฮ็ดเป็นเคสกรณีตัวอย่างเด้ออย่าปล่อยไว้เด้อบอสโจ จังใดก็รีบจัดการเด้อบอสโจประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ๆไปปลอมเฟซเพิ่นผิดพรบคอมพิวเตอร์เด้อเนาะจังใดก็เซาเฮ็ดอย่าหาเฮ็ดเด้อเนาะค่ะเนาะเฮ็ดซื่อๆว่าพ่อพี่น้องไปทักหายืมเงินคนอื่นไปทั่วเนาะค่ะเนาะบอสโจเราเห็นเราก็อดบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้องเราก็เลยต้องโพสต์ลง Facebook เตือนให้ชาวเน็ตได้รู้เด้อว่าที่ทักไปบ่แม่นบอสโจเด้อเรามีเงินมีทองมีคำเราบ่ไปหายืมเงินไผง่ายๆดอกเด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะก็ได้เอาข่าวสารมาอัปเดตสู่พี่น้องได้ฟังกัน ผู้ใดมีคอมเมนต์ความคิดเห็นหยังเกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่รับชมรับฟังคลิปจนจบด้วยค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็บ่อยากให้ผู้ใดปลอมเฟซไผดอกเด้อค่ะได้เฮ็ดเฟซไผเฟซมันโลดเนาะพี่น้องเนาะเกิดอีหยังมามันยากตัวพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ